สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องพองในบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปที่ไหน ก็ไปสวนนั่นเองนะคะ เออตอบคนเดียวค่ะ <laughs> โอเค จะไปสวนแล้วก็ไปเก็บผัก แล้วก็ไปนู่นไปนี่แล้วก็ไปไปบ้านแล้วก็ทำทำแล้วก็ทำกับข้าวกินเอาจบ
ใจเย็นๆใจเย็น
<laughs> อะไรกันนะกันหนาเนี่ย ไม่ใช่นะคะ คือวันนี้น้องหอม น้องหอมพองเราจะมาค่ะ น้องหอมพองตรงสี่นะคะ ก็จะมานะคะ คือแบบ เออก็อยู่บ้านก็เบื่อเบื่อแบบนี้เขาก็ อืม ก็มีแบบ กินอยากกินของกินอะไรคุยกันแบบนี้ก็เลย เออ ก็เลยนัดกันทำของกินกินนะคะ วันนี้ก็จะมีน้องหอมพองพี่ทิพย์นะคะ ก็จะแบบเบื่อเบื่อกันนะคุยกันก็เลยทำให้อยากกินอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เลยนัดกันพอดีตอนแรกก็จะแบบเอ่อนัดกันออกไปกินข้างนอก แต่ช่วงนี้เขาปิดอะเนาะมันก็ต้องแบบทำกินที่บ้านจะไปทำที่ อ่าตรงสี่ก็ที่บ้านเขาไม่ไม่บ้างนะคะไปไหนหาพี่นวลจะแบบนี้เนาะก็จะมาเอาผักเราจะมาดูผักในสวนเราจะใหญ่ หรือว่าเยอะแค่ไหนเนาะ <laughs>
ๆอีพักให้ก่อยอ่ะ
คือมีผักถั่วน้อยที่มาผักถั่วน้อยเลยจริงเฮ้ยให้ยินอ้อยอะแต่ว่า
พะมิดมีไหน
ถ้าบินมาเอามาเอาปรุงเอาไว้ดีฮันเนี่ยยาเสียง
น้ำบ่อ
น้ำบองเคี้ยวเลยเข้าเยอะวะอ้อยอะมันเข้าเยอะ
เขาอยู่กะมันแต่ไม่คม
มันไม่คมมันไม่คมอ่ะเนี่ย
เอ้ยมันก็เหมือนพะมิดเนี่ยซับอะไรอยู่กะ
ไม่รู้ต้องลอง <laughs> เราเตะกันอะไรเดี๋ยวเราเอาพักก่อนเดี๋ยวมันจะแดดร้อนมากกว่านี้เนาะไปค่ะ ผักถั่วหน่อย คือจะบอกว่าทำไมใส่เสื้อ แขนสั้น <laughs> มาเดินกลางแดดก็เพราะว่า อืมใส่เสื้อแขนยาวไม่ใส่ก็มันก็ลำอยู่ดีอะ <laughs> ดูเลยมาตั้งนานก็เท่านี้ค่ะก็ถ้าจะใส่แบบครีมกันแดดแบบนี้ต้องหนึ่งขวดถึงจะพอ <laughs> ใส่ทีเดียวหนึ่งขวดถึงจะพอรับไล่นะคะ <laughs> ตึ๊บตึ๊บ ผักถั่วน้อยนะคะ อันเนี้ยไม่รู้นะคะว่าที่ไทยเขาเรียกว่าอะไรมาที่นี่ เสียงเพลงจะเข้าอ่ะมันอยู่ข้างหน้า เนี่ย เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าผักถั่วน้อย ทางไทยห้องจะเหรอ
เมาอ่ะ
อ่าน่าจะอะไร ไม่รู้นะคะ อันเนี้ยแหละ คือจะ อืม เราต้องแบบ เอาไวๆ ตึมตึม เอาไว้สักมั่ง เราเอาผักถั่วน้อยก่อนแล้วเราจะไปเอาผักอะไรต่ออ่ะ ถั่วที่ใส่วะ ถั่ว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 สั้น <laughs> เออถั่วยาวกว่ามีเออเออโอเคเดี๋ยวเขาก็ไปเอา
ถั่วยาวอ่ะ ไอ้ซุมมีผักกาดเหรอ
ผักกาดมันมีมันเจ้าผักกาดที่ไม่เอามาเนี่ยตี
ผักกาด ผักกาดขาวอ่ะ
อัน เอิมใจผักกาดหยอดเก
เออไม่เคยเจอกันละ
ผักกาดหยอดคือผักกาดขาวคือไม่มีค่ะ เดี๋ยวขอตัวเอาก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาเราจะดีลาอยู่ในสวนไม่ได้เดี๋ยวน้องหอมพองมาคือยังทำอะไรไม่เสร็จเลยโอเคเราไปเอาผักก่อนโอเคบ๊ายบาย นี่นะคะไม่ได้เข้ามาดูนานก็โอ้โหผักเขียวเลยนะคะมีเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยถั่วเราก็ขึ้นแล้วเนาะ นั่นก็ปอนเนอะเอามานี่เนอะ
อีใส่ ปรุงนี่มีเนื้อเฮียปรุงนี่ เออนะกี่ใส่นะกอดได้ สิสิสิ
ผงชูรส
ฮะ ปรุงแดงนะปรุงใบนะ ไก่นี่พี่มะกวายเนอะไก่นี่เนอะ อ่านมากว่ากันไม่เห็นเนอะความมามาเห็นนะ
มะกอกอ๋อ มะกอกโอเคแทนเลย
เพราะว่าหมากว่ากันไม่เห็นเนาะเอาติดต่อโบเข้ามาเนาะ
น้ำมันหอยนะคะ ใส่ไปเยอะๆเดี๋ยวมันก็จางเอง
พริกป่นไหนครับปุ้มใจแกผู้กองมันก็นี่
ใส่เออซึ่งมันมาใจนี่อะเหอะแล้วก็เปลี่ยนเตียนเสียกนี่
อ๋อ
กูใจอะเหอะตัวเป็นดอกบีป้ายจีอะ
ใช่ ใช่ได้แต่ไรนะแต่ว่ามา
กูตันอุ้มหมากูจักพริกปัวมาอ้าว
คือหวานเนาะ
กวันกวันมาใส่
ฮัลโหลใส่อินเนาะไม่ใส่มันหวานนะใส่อินเนาะใส่ในเนื้อนะ ไม่ใส่หวานอ่ะ
หรอ น้ำตาลใส่ไม่ออกค่ะ
ฮะ เออก็เรื่องอะไรนี่ที่นี่ก็ไม่รู้มันคือความว่าจะเนี่ยนี่เขาพันเสียกันเลยนะ มันนั่นหรอกกำมันห้าป่าชาวป่าขึ้นมานะก็เหลืองนะ นี่นะก็มีนี่ นักเตะกับผมมาเลย
พริกปลอมนะคะนี่จะเป็นเขาเรียกว่าอีสังก็ พริกปลอมนะ พริกไทย
นี่ฉันนอนนะเห็นนะเก็บออกมาแล้วของมันอยากเข้าเสียแล้วนะ พันแต่มันเกิดที่พันเรื่องเขากับปัน
ใส่หนึ่งถุง ซาหวังหวังงหวังเปีย
ซื้อของมาเสียแต่ อันนั้น
จัดการร้านไหน
ติดตั้งแต่
อ่าโรยโรยเลย
อ่ะแล้วชุดสั่ง
เอามาสู่ก็หาลากเลย
อีสังก็ว่าฮู้หวังฮู้ห้องกันถูกบันตีที่รู้เหอะพายกวางอะไรกัน
ใช่
เป็นตั้งก้อไว้ที่นี่เนี่ยเอาพายกับโม่อีกเนาะ
โอ้ อ่ะเรา เดี๋ยว
อ่า
สักมานะ
สุกสักเหลือเปิ่น
ที่คนบอกอะไรยังไม่กินทั้งชิ้นเดียวยังขยะเขามองเจ้าบนนี้เป็นเจ้าบนหน้าแต่กินนะ
เนาะ
วนทั้งที่เตียนเนี่ย
ฮักได้
อ้าว แล้วสิกูชินามองแก ไม่เห็นคนนี้
มากะ
กูที่เตียนเนี่ย อ้าวเรา
เอาหนึ่งเขาจ้องเป้าอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ เออ ไปตอนพี่อ้ามนี่ก็หาลูกว่าหมูปอกกัดมาตั้งลำนี่ก็หาลูกไปแบบพี่อ้าม
อะไรอะซื้อใช้กว่าชีเดือต้องเจ้าก็สิไม่หนีมันสิเมื่อเนี่ยเขาที่ห้างกัน
ยังไงพี่อ้ามมันเลย เทิงไปแจ้พี่อ้ามเนี่ยโอ้
เออสิค่ะ ใช่ ถือตั้งแต่หันชุดเออ
ไออินน้ำกันหน่อย
ยำหมูยำมันช้างเอามาสู่แน่
อินน้ำอะไรวะนะ
ทั้งนั้นกับบนซื้อเนอะบนปุ๊บแค่ไม่ยำรู้
ไฮนากองอินน้ำอะไรวะ
เป็นช่าง
มาทางนี้เหรอ
อ๋อว่าไฮนากองอินน้ำอะไรวะ
คุณนายก็เอาอยู่ไอ้ตั้ม
อ่าน่าสุดยอดมามึงกระจู พัดปอพัดสุดยอดมาหลายแต่มึงกระตุ้ยมึงกระตุ้ย
เอาที่ไหนมา
ใครเนี่ยมั้ง
ว่าเอาที่ไหนมาพี่มัน
ซื้อมาแค่นั้นอดหมดทะลุมาเหอะ
มันเอามา มันเอาซื้อมาดูมันถามซื้อมาก็ปล่อยเลย
อ่าในช่วงนั้นไปไม่ได้ได้หรอซื้อเดี๋ยวไปซื้อไม่หรอกูนะ
อุ่นเสื้อนะ อู้จังหัวมันเอามา มันเอามาเถียวเด็มาที่สันกิน
ดูมาเอาสมุดไว้
Thì đâu kín nó
เอ๊ะ
ngò cha là nó
ไม่เบี้ยนตาเป็นเปี้ยงกับข้าง
ถูกดูมันมาทุกถูกไปต่อชื่อมาเลยดีเนาะเขาปากไอ้นี่ได้หลายจะได้มาลูก
ถูกถูก
ใส่เขาแล้วถ้าถุงน้อยก็มีขาอันไงกับป้อนอ่ะ
พักมันร้ายน่ะนะโอ้พักมันก็รู้
อ่ะก็ร้านnào bảo về chứ
ใจมันขายน่ะหรอนะพักมันคนไหนเป็นคนร้ายน่ะขายพักมันน่ะ
เอ๊ะใส่ใส่น้ำค่ะหรือของล้ำวะ
ช่างใช้น้ำจันก็อีเนาะ
จางใส่ยี่ไหนกวาง
นี่ไหนน้ำจันมันทำเบียร์กับมา
จางงไม่ทำไม่รู้
น้ำจางไอ้แหละก็หวานเนาะ
อืมใส่กูบ้านนี่นะเออมันใส่มันมันหอยใส่บอเตียง
ถือได้หรอ
ใส่เรียบร้อยแล้ว ตั้งกล้องอยู่เหรอ ยินดีต้อนรับสองคนนะคะ
โอ้
ยูทูบเบอร์สองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ร้านยูเอ้ยเข้าสู่ร้านหมูกระทะของเรา <laughs> ไม่ใช่ดีแอบเข้ามาก่อนแล้ว
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ไกลๆไม่เห็นชัดนะคะต้องเข้ามาใกล้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้
สวัสดีค่ะ ตั้งกล้องอยู่ <laughs> ไปตั้งกล้องอยู่
เออไม่สายมันกะไกลกันเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นไม้ไม้สาย แต่จริงๆสมัยนี้เขามีไม้แบบบลูทูธแล้วอืมมันจะดีกว่า
ซึ่ง เขามีไว้เออเธอเดี๋ยว
แต่นี่เป็นไม้สายจ้ะ
อือหือ อภัยบอเฮอนี่เนาะหรือรีบๆฮะ
นั่งกินเลย น้องก็เข้ามานั่งเลย
มานั่งเลยนะ นั่งเดี๋ยวเออเป็นหนองเป็นทีมหัว
เข้ามา น้องเออเอออะ
เป็นหนองนะ
โอ้ไฟแห้งแล้วอะมา
ปอกินอีเกี่ยวกับอีปอกินเหมือนไร
อีปอยยัง
บอกกันถัง
โอ้อันนั้นเจ็บขับกองเลย
มากินเนี่ยวิ
เอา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 สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์ว่า
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ว่า
เอา มันมันเอาไปเกินร้อยไงเราอะสัมภาษณ์หน่อย
กับยาเลยฮะ
เออวันนี้มาเลี้ยงหมูกระทะเรา
ยานี้เลย
วันนี้มาเลี้ยงหมูกระทะเราเพื่ออะไรคะ
เพื่อว่า <laughs> เพื่อว่าอยากแบบอยากเจอกันแบบเนี้ยวันก่อนน้องหอมพองก็ไม่ไปเนาะก็แบบเอออยากไปที่บ้านน้องหอมพองแต่ที่บ้านไม่
อ่า ใช่
ไงทำงานไม่สะดวกนะคะ
สะดวก
ก็เลย
อ่า
อ่า
มาเลี้ยงใช่ไหม
นัดว่าจะไปกินข้างนอก
เออ
ก็พอดีตอนนี้ก็แบบ ช่วงโควิด
อ่าค่ะ
<laughs> ไม่ใช่มันไปไกลเลยรู้ <laughs> ต้องเก็บเสียงไว้
<laughs> กบเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็จะออกไปข้างนอกก็กลัวแบบเขาปิดอยู่แล้วตอนเนี้ยเออกินยากแบบเนี้ยก็เลยเออก็เลยทำหมูกระทะกินที่บ้านดีไหม
อ่า เออ
นัดกันแบบนี้
ได้ค่ะ แล้ว
จ้าจ้า
น้องหอมพองล่ะได้มาบ้านอันนี้ครั้งที่สองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครั้งที่หนึ่งก็แล้ว
<laughs>
ก็ ฮัลโหล
มันก็เหมือนนักข่าวไงโอ้เอา
มาได้จริงจำกัน
มามา เอาอะไรมาเลย
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเจอน้องวงฟองเนาะเพราะว่าวันนั้นก็คือไม่ว่างเนาะก็เลยไม่ได้ไปนะ
จ้า
ดูเสียงมันสิคะ เป็นมีแต่มันนะคะ <laughs> เขาเรียกว่าเพิ่มความอ้วนเลยจริงๆค่ะ แบบเนี้ย
เพิ่มความอ้วน
ทำไมคนข้างๆเงียบอ่ะเขาทำอะไรกันอ่ะ
แต่สำหรับพี่ทิพย์ ไม่ได้นะ
นี่เขากินกันอยู่ <laughs> ก็เลยเงียบไป <laughs> เมื่อกี้นี่เฮฮากันมาก
เขากำลังกินอยู่
คือแบบท้องต้องอิ่มก่อนนะ ถึงจะพูดต่อได้นะคะ เนื้อมันตั้งแต่นี่วะมีแต่มัน กระดูก สาวสาว
มันมันโป๊ะยังกันเหรอนะ
มันแห้ง นี่เซียนมันหลานนะย่อ กินได้โอ้ตัดเดี๋ยวเนี่ย ตึ้งใส่ในนี้ อร่อยไหมคะ
อร่อยหมูกระทะ อร่อยอยู่แล้วหมูกระทะ
<laughs> ออกไปแล้วหนึ่งหม้อ
หมดไปแล้ว
<laughs> หนึ่งกระทะ
กินกินคุยคุยมาเมากันไปเนาะ
ใช่ค่ะ นานๆทีเจอกันโอ้ไม่ใช่ละ <laughs> เจอกันบ่อยอะ
อันเนี้ยนานๆทีเจอกัน <laughs> คนเนี้ยคนเนี้ย
ใช่ คนเนี้ย ไม่ค่อยว่างเนี้ย
คนเนี้ยไม่ค่อยว่างเนี้ย
ไปเย็บโค้อะ
เดี๋ยวอ่ะไหนก็เยอะนะ
เนาะ
อืม
แต่เดี๋ยวซ้ำเฮียสั่งไงเพื่อน
ทำคลิป
อืม
ทำคลิป
ฟูมือออกกา
ทำคลิปตัวเองเนี่ย
ก็เหยียบสะโคกเลยย่อหมอติดลืมก่อน
<laughs> อืมพี่ทิพย์กินยั่วนะคะ <laughs> วันนี้จะเปลี่ยนชื่อแล้วพี่ทิพย์กินยั่วค่ะ <laughs> มาแบบยั่วๆนะคะ ใส่น้ำแทงอินนี่เนี่ยแพง เนาะ น้ำมันสีเขียวนั่น น้ำเหมือนกัน <laughs> น้ำเปล่า เอาอันนั้นใส่ทั้งนั้นเจียมอยู่เนี่ยเขากินน้ำมันเขายัง
เจมก็ใส่
ใช้น้ำ
มันไม่ต้อง
ไม่ต้มน้ำนะคะ
อืม
แบบนี้เลย คิดว่า คิดว่ากูมันเค็มขนาดเนี้ย
เค็มอร่อย
มันเค็มคือมันรู้ไปอะใส่ไปซุๆๆอ้าว สุดท้ายอร่อย
เหมือนเหมือนฐานเอาไว้กันเนาะ
โอ้ย คนได้ทานเนี่ย <laughs> กินกินกินลืมเลย
ไม่ใส่
ไม่ใส่ก็ได้ โอ้
มอร์นิ่งโอ
<laughs> มองงง
มาลงมาเลยเลย โจ
อ๋อไผ่หาย
<laughs>
อันนั้นเขาเขานั่นนะเขาเฮ็ดสังก็ที่เห็นนะแบบป่าเขามาต่างกลุ่ม
อ๋อ
ปลาตีแบบนานๆทีมาเจอกันนั่นน่ะ
ปลาไปไหน
ปลาตีในเมืองเจียมา
มาเอาเมืองเจียมา
งามมายังสออ่ะจังเนี่ย
อันนี้ก้นเมืองเจียมา
อ๋อเสียงมาก
โอ้โหยินเสียงมาแล้ว
ซาซามาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ กินได้ ขึ้นมาหนึ่งกิโลมั้งเนี่ยกินวันเนี้ย ก็ตั้งใจเอาเนื้อมาเต้ๆเนี่ย <laughs> ไล่มันมาถึงมันเลย เริ่มซาแล้ว ก็บอกที่เสือกินเนี่ยใส่กรอกของนี่ซ้ำกินทั้งลงเอานี้ มาน่ะดีหลายกำเจ้าไว้ มา
เขา
กว่าที่ไทยยาวยาวที่ตักถามอีแสะเออ
อืม
ยาว
นี่ตั้งใจมากใจอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมาจะเจ้ามือเจ้าเนอะพ่อมากระเต่า
ตั้งใจมาช่วยกินดีกว่า
เอาพ่อมากระเต่าแล้ว
มากระต่ายฮะ
อืม
มันเหลียงอ่ะ
มาถ่ายคลิปนี่
เหลียงเราเลย
<laughs>
เรากลับกระเตาละ
ไกลนะ
ไกโอ
ไกลเอิง
กาติดกันนะ
ซึ่งตั้งใจมากที่กระเต่าเป็นต้นมา
มาไหนหันหันเป็นปอกเขาเนี่ยเป็นเยาไอ้หมอนาไหม
โอ้เป็นเท่าไหร่ล้ำเดี๋ยวอ่ะ
เออมันเยาละลาแท้
ประมาณเจ็ดนาทีมากเลย เจ็ดนาทีมากเขาเลยอยู่
เออ เขาเขาเกลือมั่มเยอะ
ที่เขาเกินมันเยอะ กูเคยกินนะไม่กินนะมันอิ่มท้องนะ
อืม อืมนั่นแหละ
แค่ได้ยินเสียงก็แบบแซวแซวแซวก็น้ำลายไหลละ
น้ำลายไหลแล้ว หมูกระทะนี่เป็นประมาณนี้
อืม ถ้ายิ่งตอนแบบ ดึกๆแบบเนี้ยเริ่มหิวข้าวนี่มาดูคลิป
ถ้าเห็นถ้าดูคลิปนะดูคลิปหมูกระทะเขานะ
อร่อย
<laughs> แต่สิ่งนี้อย่าอย่าอย่าดูเลยนะหมูกระทะนี่
<laughs> เนี่ยซึ่งเป็นคนติดรีบอะคือแบบทำตั้นให้สังอย่าง
เออ ไม่ได้
กำกาเออกำกาใส่ผักเอ๊ะว่าที่อยากใส่ผักเอ๊ะมาใส่เนอร์อีกละยังคิดไว้ว่าเออทำมาใส่เนอร์ที่
เออ เออ
เอช อี เอช อี ก็ละเพิ่มมาถึง
แม่เฮ็ดปันสิเมื่อไร
เรียบร้อย
<laughs>
โอ้ เออเขาตีเฮ็ดไวๆอ่ะพี่น้องบอกว่า
อืมมีของพ่อเขาอะ
อืม มันตันเฮามันตันใส่อ่ะ
อืม เป็นอ้วนอันตีอันตีอย่างก่อมอันใครแบบว่ากล้าที่ถ่ายคลิปแล้วอันกล้าเฮ็ดเฮ็ดอยู่แล้วอีแม่สมาเฮ็ดเฮ็ดเอาเรียบร้อยแล้วจะไปถ่ายคลิปแล้วเขาพุ่นโถนั่นเหมือนเออ คือที่ถ่ายคลิปแล้วเออเป็นอู้ใครน้อง
เขากันเขากันอุตส่าห์ไปแต่งตัวให้อินกันนี้นะ
เอ
<laughs> ลงไปวิว
อ กลับขึ้นมาก็ใส่เสียหมด
ขึ้นมาจบ
<laughs> ว่าอะไรปั่นในเฮ็ดใหม่ดัง
นั่นน่ะไม่รู้อันนั้นน่ะ
เหรอ ตั้งแต่ที่ที่กังกับขนาดหนอ
อืม
ผมเข้าใจเด้
คำหัวว่าที่ถ่ายคลิป ที่มาถ่ายแล้วฟิล์ม
เริ่มร้อนมาแล้ว จริงๆถ้าถ้ากินด้วยกันกับเพื่อนแบบเนี้ย
อืม
หลายๆคน นี่คือแบบนี่ฉันจองนี่ฉันจองนี่ฉันจอง
ใช่ <laughs> เป็นเหมือนกันใช่ไหม
<laughs>
ถ้าในหมู่บ้านก็แบบเนี้ยถ้ากินร่วมกันเยอะๆจองไว้แบบนี้เลยอะ
จองไว้แบบนี้เลย
ไม่ได้เลย อันนี้กินกันเอ่อ
กันสี่คนนี่คือแบบ
สี่คนเองเออ
เออมันไหม้หมดละ <laughs> กินไม่ทันเลยอะ
มันไม่หมดแล้วกินไม่ทัน แต่ถ้ากินแบบโอ้โหเพื่อนแบบรุมแบบสี่ห้าหกคนนะจองไว้แบบนี้เลยนะอันนี้ของฉันนะเมื่อไหร่จะสุก
ถ้าสมมติว่าอ่าลืม
<laughs> ลืมคนอื่นเขาก็มาเอาวะ
ลืมแบบทำแบบนี้เนี่ยคนอื่นมาเอาไปเลยนะ
อืม
น่าสงสารไหมคะ
<laughs> แต่มีความสุขนะ
เอ้ยต้อง ต้องมีนั่นนะแบบหม้อใหญ่ๆอ่ะเนาะอันที่แบบเมืองอะไรเมืองจีนเนาะไม่รู้อะนั่นอ่ะโอ้น่ากินนะ
อืม
ใหญ่ใหญ่นั่นเนี่ย
อืม
จะอันตอนตอนขึงกลางมันให้หรือนะ
ตัดตั้งวันก่อนเออเขียนให้เพื่อนได้ได้ยอดหลังกินน้ำนกกระทานั่นกันเถอะ
ร้อนก็ร้อน
ผักเดียวมากผักเดียวให้ผักที่นั่นมันไม่ยอมออกอ่ะ
อืม อ๋อคือแบบมาตีกระเต่าไว้กับปอกกาที่จ้ะ
อืม
อืม
ปอกไก่กับครับพี่ทิพย์
อืม
โทรมา
ไก่ให้ทานค่ะ
ไก่มามันจะมีดูยัง
อ๋อ
มาจะมีดูหรอเจ๋วๆมากอ่ะปอกาอ่ะ
ผัดไทยแบบนี้นั่นไหมเข้าวะ
อืม อืม
มันไม่เป็นน้ำกระทะ
มันคงมีเป็นกระถายก็ นี่นะคะวันนี้ก็กินผักเหมือนกันนะคะน้องพองก็กินผัก กินอยู่นะ
ผักชัวหน่อยกินผักชัวหน่อย
กินผักชัวหน่อย
กินสักสองสามคำหน่อย
ถ้าสลัดนี่คือไม่ขอตัวเลยจ้ะ สลัดนี่กินกินไม่ได้จริงๆ ถ้าเป็นผัก
สลัดนี่เป็นของโปรดของน้องทิพย์เลยผักเนี่ย
อืม
ได้วันไม่วันนี้ถามพี่ทีว่าเอ่อพี่ทิพย์เน้นกินหมูหรือว่าผักพี่ทิพย์บอกว่าเน้นกินผักนะเพราะว่ามีไมค์
คือจะได้ยินเสียง
ไม่จริงหรอก
ใช่ใช่ใช่
จริงๆกินหมูกระทะกินกินแต่ผักเยอะ หมูว่านั่น จิ้มหมูกระทะมั่งผักกันเด้อหลังก็จิ้มเชียงเบิด
โอ้จริงแล้วจริงอันนั้นอ่ะ
เขาจิ้มหมูกันมั้ง
อืม
อืม เอาไว้เร็ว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 เดี๋ยวหน้าเสียอืม
หน้าพัง เสีย
บุ้มบุ้มบุ้ม
อืม อืม ไหนมันนี่มันต่อ อ๋อนี่ไหนเนี่ย
อืม มีหลายคน พี เอฟ ซี หลายคนถามมาว่า อ่าไหนนะ เออน้องบัวพองกับน้องหอมพองอายุต่างกันเท่าไหร่แบบนี้ <laughs> ช่วยตอบที
อืม
ต่างแค่หนึ่งวันเองค่ะ
<laughs> ต่างกันแค่หนึ่งวันเองแปลกไหมก็เป็นเพื่อนกันนะคะก็น้องบัวพองเป็นพี่ของน้องหอมพองหนึ่งวันนะคะ
แปลกไหมล่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
<laughs> ค่ะก็
ไม่ตอนแรกคิดว่าน้องฟองเป็นน้องไง
เออ
เป็นน้องน้องน้อง
เออใช่ก็ตอนแรกอะทักมาว่าน้องน้องบัวพองแบบนี้เอ้ยไม่ใช่นะแบบเนี้ยอายุไม่ต่างกันหรอกแบบนี้ก็เออก็เลยถามว่า
สงสัย
<laughs> ก็เลยถามเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรต่างๆนะคะก็ต่างกันแค่หนึ่งวัน
ใช่แล้วจ้ะ
ค่ะ
ต่างแค่หนึ่งวันเองนะคะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้คุณติดตามเท่าไหร่แล้วนะคะยังไม่ได้เข้าไปดูเลย
ห้าหมื่นแล้วมั้ง
ไม่ถึงมั่ง
ถึงวะ เออยังไม่ถึงมั่งว่ะเจ้าของ
ถึงแล้ว
อีกนิดเดียวมั้ง
อีกนิดเดียว
รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> อีกนิดเดียวก็จะถึงห้าหมื่นสับแล้วนะคะ
เดี๋ยว ติดตามมาติดติดกับพี่ทิพย์เลยนะเนี่ย
เออ
อ่า <laughs> ก็ดีใจมากเลยค่ะ
เดี๋ยวก็น่าจะผ่านพี่ทิพย์ไปแล้วล่ะ
ไม่
เดี๋ยววันหลังพี่ทิพย์ก็ค่อยไปผลักช่องน้องเขาถ้าเขาผ่านมา
เดี๋ยวไม่
<laughs> จริง
ไม่ก็ไปด้วยกันไงก็ไปด้วยกันไงก็
ค่ะ
ไปด้วยกัน
ดีใจดีใจดีใจ
ค่ะแล้วพี่ทิพย์ล่ะตื่นมาห้าหมื่นซับ
เมื่อคืนเมื่อคืนได้เห็นว่าเข้าหมื่นอีกประมาณห้า
<laughs>
สิบกว่าคนเลย
อ่า
ก็รู้ตัวว่าพรุ่งนี้น่าจะถึง
เฮ้ย
อืม
ตื่นมาโอ้โห
<laughs>
ห้าหมื่นเต็มเป๊ะ
เออตื่นเต้นไหม
ตื่นมานี่ยิ้มทั้งวันนะ
วันนั้นอยู่ที่ไหนอ่ะ
บ้านพี่แป้ง
อ๋อ
อืม ตอนนั้นอยู่บ้านพี่แป้งอยู่ไงโอ้โหดีใจเลย
ไลฟ์สด
น้องแป้งดิพี่แป้งอะไร
ก็ เออน้องแป้งบ้านน้องแป้ง
<laughs>
ก็บอกเด็กๆเขาเนี่ยหรือเขาจะเรียกว่าพี่แป้งนะ
ใช่
อืม
ค่ะจะเรียกว่าพี่แป้งนะเออ
อืมอยู่นั้นแล้วก็ขอน้องแป้งไลฟ์สดเอ่อไลฟ์สดขอบคุณพี่ๆแฟนคลับอ่า
ค่ะ
ที่แบบห้าหมื่นซับเนาะก็ดีใจ
อืม อ๋อตอนนั้นคือแบบตื่นมาที่บ้านพี่แป้งเลย
อืม
อ๋อ
น้องแป้งเลยตื่นมาก็
ไลฟ์ไลฟ์สดคนดู
หนึ่งพันเลยนะ
เออหนึ่งพันเลย <laughs> อืมใช่ค่ะ
น้องแป้งนี่สุดยอด
ถ้ามีพี่แป้งก็โอ้โห
ไม่ถึงโอ้ยพี่สองสามร้อยเอง
อ่า
เน็ตไม่ดี
กินต่อ
กึกกักกักกึกกึกกักกักที่บ้าน
ใช่ค่ะ
อืม เราหนีขึ้นดีดีดีๆกับหมูเนาะ
ที่นี่ที่นี่ไลฟ์สดมันเน็ตมันค้างไหม
อืมก็ค้างอยู่ ถ้าถ้าพอเน็ตดีก็ไฟดับแบบเนี้ย ก็เลยทำให้แบบ
อ๋อ
อืม ยุ่ง
ไฟดับก็มี power bank power bank ชาร์จได้ไหม
ไปสำรองเหรอ เผื่อไป อืมอันที่มันเป็นปักอันต้องไทยนั่นไงมันใจใจตอนสำรองอะไรอ่ะ
อืม
ไอ้พายอันตัวอันนั่นช่ำช้า
เออช้า
เออ มันอยู่กับ
แตกต่างอันอันนี้เป็นสิบกิกอันนี้มีห้ากิกเอง
ค่ะ
มันก็แตกต่างกัน ถ้าไลฟ์สดแบบได้ก็ดีนะเหมือนที่บ้านนี่ไลฟ์สดไม่ได้อยากจะไลฟ์สดนะมันไลฟ์ไม่ได้เลยนะ
เห็นเห็นที่เป็นที่ที่บอก
เนาะ
อ่า
ทำไมเห็นแฟนคลับบอกว่าทำไม เออเราไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วจริงๆมันเน็ตมันไม่ดีนี่แหละ Wi-Fi มันไม่ดีนี่แหละแล้วตอนกลางวันก็เนี่ยออกมาหาถ่ายคลิปแบบเนี้ย
อ่ะ
ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนก็เน็ตไม่ดี
เออเน็ตไม่ดี
คนเล่นเยอะเหรอเกี่ยวเนาะ
อืม ไม่รู้ดิ กลางวันกลางคืนมันเหมือนกันอะเน็ตที่บ้าน แต่กลางคืนที่แบบคนเขานอนหมดแหละเออนั่นแหละจะลงคลิปได้
อืม
เที่ยงคืน ประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนแบบเนี้ยเออลงคลิปได้ตอนนั้น
นี่คือแบบดีมากเลยที่ได้มาเจอกันนะ <laughs> ก็วันนั้นก็เจอกันแล้วผ่านมาหลายวันไง
ใช่ อืม
เพื่อนพี่ของผ่านมาหลายวันสองสามวันเนี่ยเนาะ
อืม
มันผ่านมานานมาก
ตอนนั้นเป็น YouTube เยอะแยะไงที่จะได้พูดปะพูดคุยกันจริงๆจังอย่างนี้ไม่ค่อยมี
ใช่ ใช่ค่ะแบบนั่งคุยกันแบบนี้มันก็ไม่เคยมีคนนู้นทำนี่คนนี้ทำนู่นนะ
อืม คือเราก็อยากจะถ่ายหลายๆคนเนาะ
ใช่
nó kho mía mà kho bằng cái thỏng
เขาอะ
nó cái sao
โอเค
พูดอีมอะไร
นิ่มกะ
ดีมั้ย
ไปกบตรงหลังแล้วมาใส่ไปกบตัว
กินนะ เออแต่ใส่กรอกก็ไม่ใส่ไหน
เดี๋ยวจะตกแหละจะตกก็ได้
ใส่กรอกก็ไว้ไม่กินถึงใส่ก็ใส่ไว้จริง
ใส่อันตัวเลยเอาข้าวสุกกินนะ
เฮ้ยสู้อีกอะ
สเปกอะ
กินเลย
ซื้อกันกะ ซื้อจะกินกับว่ากินแหละ
กินที่นี่เขาพยายามกินได้มาพี่ไอ้กินที่เลย ไอ้มันไอ้แก้เป็นเป็นไทยนี่เนี่ยเขาโตแค่ตั้งหนึ่งหรือเขาอีกนะ หรือให้ตั้งหนึ่งเขา
เดี๋ยวโอทีเทได้กันนะ
เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกัน
วันนี้ก็อ่าน้องหอมพองกับพี่ทิพย์ก็จะกลับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากที่อ่าเรียกมาแล้วมากินด้วยกัน
<laughs> เออเราต้องขอบคุณนะเราต้องขอบคุณอ่าเจ้าภาพนะฮะที่เลี้ยงหมูกระทะเรา
ก็ อยู่บ้านก็เบื่อเบื่อเนาะก็หาอะไรกินแบบนี้ก็ขอบคุณมากที่มาเป็นเพื่อนแบบนี้
อืม อืม
<laughs> แต่นี่ก็แบบเขาก็จะกลับกันแล้วนะคะ อยากพักช่องอะไรก็พักได้นะคะ
ค่ะก็อย่าลืมไปกดเอ่อกดติดตามน้องทิพย์เชียงตุงด้วยนะคะ
<laughs>
อีกคน
ค่ะก็ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องชื่ออ่าน้องพองเชียงตุงนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ
ค่ะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆสาวเชียงตุงทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ตั้งกล้องไม่ได้
<laughs>